สวัสดีครับภูมิจากช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา CH นะครับผมเป็นของที่คลองหลวงคลอง4จังหวัดปทุมธานีนะครับลูกค้าสามารถ search ผ่าน Google Map ได้เลย ภูมิใจนำเสนอเว้นทุกตัวนะครับช่องทางติดต่อขึ้นไปให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับไม่ว่าจะเป็น QR code สำหรับ add ไลน์นะครับรวมถึงเบอร์โทรศัพท์สามารถ add มาได้เช่นกัน และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ต้องการอุดหนุนนะครับผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้ในการทำ car spa รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้ในการ service ดูแลรักษาของ Honda Civic FD ปี 2010 คันนี้นะครับลูกค้าสามารถคลิกลิงก์ที่ตะกร้าได้เช่นกันนะครับผมด้านข้างผมคันนี้คือ Honda Civic FD นะครับหรือ Civic นางฟ้าเครื่องยนต์ 1,800 cc รุ่นเกรด S นะครับผมหรือเกรดเริ่มต้นนะครับที่ข้อดีของรถคันนี้คือไมล์น้อยและเป็นไมล์แท้นะครับผมและผมทำใจไว้ตั้งแต่ตอนที่ซื้อรถคันนี้มาแล้วแหละว่ารถคันนี้จะกำไรน้อยนะครับเนื่องจากว่าเป็นรถของพรรคพวกกันนะครับต้องบอกแบบนี้เลยนะครับที่เขาสะสมเลขทะเบียนนะครับรถคันนี้ถูกใช้เพื่อฝากเลขทะเบียนเท่านั้นนะครับเลยทำให้รถคันนี้วิ่งน้อยนะครับถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่โควิดมาเนี่ยรถคันนี้แค่ขับไปเติมน้ำมันอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับที่เหลือก็คือจอดจริงๆนะครับข้อดีคือไมล์น้อย ข้อเสียก็คือไมล์น้อยเช่นกันเดี๋ยวลูกค้าจะสงสัยว่าทำไมนะครับลูกค้าท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับผมมี story ให้ลูกค้าชมตั้งแต่วันแรกที่รถมานะครับทำรายละเอียดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่บ้างนะครับมีแจกแจงให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับรวมถึงขอกำไรลูกค้าแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับคันนี้ขายอยู่ที่ 199,000 นะครับผมและมีรายละเอียดตามนี้นะครับผมเดี๋ยวไปชมในส่วนของ story ก่อนแล้วเดี๋ยวมาชมอะไรกันตอนท้ายคลิป รถเข้าใหม่คันหนึ่งนะครับผมคันนี้ผมซื้อมาจากพี่พ่อค้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่พ่อค้ารถนะเป็นพ่อค้าทะเบียนนะครับผมก็เราก็มี contact กันนะครับผมแล้วก็มีอะไรก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับคันนี้ท่านเจ้าของอะครับแกซื้อมาไว้เพื่อฝากทะเบียนแล้วก็ปัจจุบันนี้เลขทะเบียนนี้คือขายได้แล้วนะครับผมแล้วก็รถคันนี้จุดประสงค์คือซื้อมาแค่เพื่อฝากทะเบียนจริงๆเลยนะครับผมแล้วที่แกซื้อรุ่นนี้เพราะว่าซื้อง่ายขายคล่องนะครับตำหนิมีแค่กันชนท้ายนี่นะครับแล้วก็มีสีซีดกันชนฝากระโปรงท้ายหน่อยๆนะครับผม เพราะว่าอะไรเพราะว่ารถคันนี้จริงๆอะจอดอยู่ในร่มแต่ว่าท้ายโผล่ครับคือจอดอยู่ในตึกคอนโดนั่นแหละครับผมแต่ก็มีด้านท้ายครับที่โดนแดดจอดมาตั้งแต่ปี 19อะครับ เขาซื้อเพื่อเอาทะเบียนจริงๆเลยนะครับผมก็มันเป็นเรื่องของวงการธุรกิจค้าขายนะครับผมโอเคภายในเป็นตัว S เริ่มต้นเบาะหนังสีเทานะครับผมนี่นะฮะโอเค อ่ะด้านหลังนะครับผมด้านหลังไม่มีอะไรนะครับผมจริงๆก็จ่ายเงินไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ว่ารถติดอยู่ในขั้นตอนของการรอสลับนะครับก็เลยเขาเพิ่งเอารถมาส่งให้ผมเมื่อคืนนะครับแต่เมื่อคืนผมไม่อยู่นะครับก็เลยโอเคมาเจอรถเมื่อเช้านี้นะครับผมซื้อมาเบ็ดเสร็จรวมทุกอย่างรวมค่าใช้จ่ายค่าขับมาส่งด้วยอยู่ประมาณสัก 163,000 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะว่า จ่ายเงินไปทั้งหมด3สลิปอะครับผมสลิปแรกก็คือมัดจำนะครับ 20,000 สลิปที่2อ่ะคือจ่ายเป็นค่าธรรมเนียมนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นในรูปแบบของการซื้อระหว่างนิติบุคคลนะแล้วก็สลิปที่3คือจ่ายไปอีก 120,000 กว่าบาทนะครับเบ็ดเสร็จรวม 160,000 กว่าบาทนะครับผมนะครับที่ซื้อแพงเนี่ยเพราะว่าอย่างนี้ฮะต้องแจ้งก่อนว่าในวงการของเราเราต้องมี contact หลายๆกลุ่มนะครับอย่างนี้สมมติว่าผมได้รถทะเบียนสวยมานะครับผมก็ขายทะเบียนให้พี่เขาไปพี่เขาก็ซื้อผมได้ราคาประมาณนั้นวันหนึ่งเขาอยากจะขายรถของเขานะครับผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธที่จะไม่ซื้อรถของกลุ่มไม่ซื้อรถของเพื่อนประมาณนั้นนะครับผมเราก็แชร์กันนะครับเพราะผมมองแล้วว่าโอเคถึงเราซื้อแพงแต่ว่ารถคันนี้ได้ไมล์ 90,000 โลโอ้ยังไม่ได้ถ่ายไมล์ให้ดูเลยนะครับ ท่านเจ้าของเดิมรถคันนี้เป็นรถ2มือนะครับเจ้าของคนแรกอะครับเช็คศูนย์ครั้งสุดท้ายเนี่ยประมาณสัก 80,000 โลมั้ยถ้าที่ผมเช็คไปในระบบอยู่แล้วก็คันนี้ตั้งแต่ก่อนโควิดหรือหลังโควิดเนี่ยผมจำไม่ได้ละนะครับผมรถคันนี้จอดแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยแค่ขับไปเติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับผมตอนนี้มาอยู่ 91,000 โลนะครับผมเราก็เลยมองแล้วว่า โอเคนะครับผมด้วยเรื่องของเลขไมล์ด้วยเรื่องของสีขาวนะครับด้วยปีรถ คันนี้ต่อให้เราซื้อแพงเราก็คิดว่าถ้าเราขายแบบเสมอตัวแต่ว่าเรารักษามิตรภาพของเพื่อนร่วมอาชีพไว้นะครับผมเวลาผมมีทะเบียนสวยเขาก็ซื้อผมราคาสูงนะครับก็โอเคแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับเขาคันนี้คิดว่าคงไม่ได้เอากำไรอะไรเยอะนะครับผมก็อยากจะ เขาเรียกว่ารักษาสายถ้าศัพท์ของวงการเรียกกันว่ารักษาสายแล้วกันนะครับผม
อันนี้ส่งไปเก็บสีแล้วก็ขัดฟื้นฟูสภาพสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เก็บสีในส่วนกันชนท้ายไปนะครับแล้วก็ขัดสีทั้งคันเลยนะครับนี่นะโอเค แต่ว่าอาจจะไม่ได้เก็บในส่วนของ detail กันชนหน้านะครับอ่ะทำไมถึงไม่เก็บผมกลัวสีเขาเหลือบนะครับเพราะว่าสีขาวเนี่ยต่อให้เทียบเก่งๆก็ยังมีความเหลือบให้เห็นอยู่นะฮะก็เลยตัดสินใจว่ายังไม่เก็บอาจจะมีรอยหินดีดนิดหน่อยนะครับผมฝากระโปรงนิดหน่อยนะฮะก็เป็นปกติของการใช้งานรถเนาะนะครับผมโอเคก็โดนค่าเก็บสีไปทั้งหมด 4,500 บาทนะครับคือไปแพงที่ค่าขัดฟื้นฟูสภาพสีเนาะรถสายจอดนะครับ จะต้องโดนแบบนี้ตลอดเลยนะครับก็ต้องลูบดินน้ำมันค่อยๆขัดนะฮะโอเค รีวิวโครงสร้างนะครับผมคันนี้ก็เรียกได้ว่าสวยมากนะครับผมสวยแบบสวยสวยนะครับไม่มีชนไม่มีจมน้ำไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะดูแนวหลังโครงแนวหลังคาเสาองเสาเอนะครับผมโอเคนะพื้นเพลินอะไรก็อาจจะมีค่าฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับท่านเจ้าของแกเคยเปิดกระจกขับรถนะครับคันนี้นะครับอันนี้คือข้อเสียของรถที่เปิดกระจกขับรถนะครับผมเนี่ยก็จะมีฝุ่นมาในจุดที่มันไม่ควรจะมีนะฮะแต่อันนี้ไม่ยากนะครับไม่ยากถ้าพื้นฐานดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผมเสาบีเสาซีสวยหมดไม่มีชนไม่มีกระแทกข้างไม่คว่ำนะครับผมโอเคเสาบีฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็เสาซีฝั่งนี้นะครับผมสวยหมดนะครับผมลูกกลมคมสวยไม่เคาะไม่คว่ำโอเคครับผมมาดูแนวหลังคาด้านกันบ้างนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้ารถคว่ำอะครับแนวหลังคาด้านบนเนี่ยจะเสียรูปหมดนะครับอันนี้คือเดิมๆเลยนะครับผมเพราะอะไรเพราะว่าน้ำหนักเครื่องอะอยู่ด้านหน้านะครับผมแล้วก็ ไม่จมน้ำแน่นอนนะครับผมถ้าจมน้ำเนี่ยป่าเนี้ยสนิมพวกเนี้ยเต็มไปหมดละแดงหมดละนะครับอันนี้สบายใจได้นี่นะครับผมโอเค คันนี้ฝุ่นจะเยอะนิดนึงนะสังเกตดูนี่เห็นไหม ฝุ่นจะเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านเจ้าของเปิดกระจกขับรถนะครับผมใครที่ชอบเปิดกระจกขับรถระวังไว้นิดนึงนะครับผมระวังนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวต้องใช้วิธีการเอาลมเนี่ยเป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ดูดฝุ่นทิ้งไปนะครับผมCivic FD ครับเป็นรถที่ชิ้นส่วนพลาสติกเยอะมากนะฮะผมนับกี่ตะกร้าเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ไม่นับอ่ะ1 2 3 4 5 ตะกร้านะครับผมแล้วก็มีแบบค่าเบาะเบอร์ผ้าหลังคงหลังคาแยกออกมาอีกต่างหากนะครับผมก็ เผื่อใครอยากรื้อนะครับผมแล้วไม่ถนัดจ้างเขาเถอะนะครับผมเพราะ FD เป็นรถที่รื้อยากมากนะครับผมผ้าหลังคาคันนี้ได้ 90% นะครับผมก็พื้นฐานมาดีนะครับเพราะว่ารถคันนี้ใช้น้อยนะครับโอเค ม่านบังแดดนะครับอันนี้อะไรเลยโอเคถาวัน <laughs> อันนี้ไม่มีอะไรนะครับผมพรมข้อเสียของตระกูล Civic FD นะครับผมคือพรมซักยากนะครับแล้วก็จะทำให้ซักได้ไม่ค่อยสะอาดเนื่องจากว่าเราไม่สามารถใช้น้ำแรงดันสูงฉีดได้นะครับถ้าใช้น้ำแรงดันสูงฉีดเนี่ยพรมครับผิวเขาจะเป็นขุยแบบนี้เลยนี่นะฮะโอเคนะอันนี้แรงไปละนะครับเดี๋ยวต้องเอากรรไกรมาค่อยๆเล็มออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าพรมเนี่ยผมอาจจะได้แค่ประมาณสัก 60-70% นะครับแต่เผอิญว่าอันเนี้ยพื้นฐานมาดีนะครับก็เลยได้เยอะนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้พูดดักไว้ก่อนเผื่อคันอื่นนะเผื่อคันอื่นมาเลอะนิดนึงนะครับคันนี้ดีอย่างเจ้าของแกปูพรมกระดุมไว้นะครับเลยทำให้เลอะเฉพาะแบบ ตามแนวขอบประมาณนี้นะครับผมโอเคเนี่ยแกปูพรมกระดุมนี้ไว้นะคะเดี๋ยวพามาดูโครงสร้างด้านหลังนะครับผม โอเค คันนี้ไม่ได้รื้อคอนโซลนะครับผมอันนี้คือผมพยายามรื้อเท่าที่รื้อได้โดยที่ไม่ได้กระทบเลยในหลายจุดนะครับเพราะว่าอยากจะเอามาเช็ดฝุ่นให้ได้เยอะที่สุดแต่ว่าถ้าเกิดรื้อคอนโซลของ Civic FD งานใหญ่นะครับเอาประมาณนี้แหละนะ <laughs> โอเค ด้านหลังนะครับก็สวยสดงดงามนะครับผมสวยๆเลยใสๆเลยนี่นะครับผม อย่างว่าแหละเนาะรถเขาก็วิ่งน้อยด้วยนะครับผมก็จริงๆคันนี้ในเรื่องของสภาพโดยภาพรวมอะครับไม่น่ากังวลนะครับแต่ที่ผมกังวลน่ะเพราะว่ารถอ่ะเนื่องจากว่าไมล์น้อยนะครับรถที่ไมล์น้อยเนี่ยข้อเสียก็คือเพราะว่าไมล์น้อยนั่นแหละนะครับลูกค้าอาจจะงงคือรถที่ไมล์น้อยนะครับการสวิตจะไม่เหมือนรถที่ไมล์มาตรฐานหรือไมล์ปกติหรือไมล์เยอะอะไรแล้วแต่ละกันนะครับผมไมล์น้อยเมื่อไหร่นะครับคุณต้องโฟกัสตามท่อยางซีลยางต่างๆนะครับว่าจะมีรั่วซึมไหมหลังจากคุณไปวิ่งผ่านการใช้งานมาในระดับหนึ่งนะครับผมอย่างตอนนี้เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับผมเอาไป test run มาแล้วนะครับเรียกได้ว่าสุดกำลังของเครื่องยนต์เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวมาเช็คในส่วนขององค์ประกอบต่างๆอย่างท่อยางอะไรต่างๆพวกนี้นะครับผมก็อันนี้เดี๋ยวเป็นอีก part หนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องให้ทีมช่างมาช่วยแล้วนะครับเพราะว่าทำไม่ไหวแล้วนะครับก็บอกลูกค้าตรงๆจากใจเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ในส่วนของรีวิวโครงสร้าง ว่าฮะปัญหาโลกแตกของ Civic FD นะครับหรือ Civic นางฟ้านะ เป็นทุกคันนะครับผมคือคิ้วด้านขอบกระจกเนี่ยจะชอบหลุดออกมานี่จริงๆตอนแรกไม่หลุดหรอกผมฉีกออกเองนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยมันบางแล้วมันก็เสื่อมสภาพนะครับผม คิ้วเขาก็จะอยู่สองฝั่งเลยนะครับอยู่ด้านในนี้ด้านในนี้นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเบิกอะครับจริงๆอะถ้าเบิกมันต้องเบิกทั้งเส้นนะครับคือเส้นยาวนี้เลยนะครับถ้าอยากจะให้มัน เป็นเหมือนเดิมนะครับของเดิมก็จะแบบบางๆแบบนี้นี่นะครับบางๆทีนี้เราก็เลยสั่งของใหม่มานะครับผมก็จะหนาขึ้นแต่ว่าเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเป็นงาน DIY แล้วกันนะครับผมเป็น DIY ที่ดันหนากว่าของโรงงานอ่ะก็แปลกดีเหมือนกันนะครับผมนี่นะฮะอันนี้ของที่สั่งมาทดแทนเนาะก็เดี๋ยวจะติดตั้งเข้าไปให้แทนนะครับเดี๋ยวจะพยายามปักตะกร้าไว้ให้แล้วกันนะครับเผื่อใครกำลังมองหาอยู่นะครับก็จะมีหลายร้านนะครับบางร้านก็จะเป็นแบบมีตัวจัดทรงมาให้ด้วยนะครับก็อาจจะอยู่ 300-400 นะครับบางร้านก็ถูกหน่อยนะครับเพราะว่าจริงๆหลักการไม่ได้มีอะไรแค่เขาตัดยางเข้ามาขายนะครับผมแต่ทีนี้ถ้าเรามานั่งตัดทำเองอ่ะ มันจะยากนะฮะก็เลยสั่งเอาดีกว่าโอเคครับ อันนี้เบาะให้เขามาฟอกเรียบร้อยแล้วนะครับผมคือเบาะจริงๆอ่ะยังสวยอยู่เพียงแต่ว่ามันมีการสึกตามธรรมชาติตามการใช้งานนะครับคือบริเวณเนี้ยเขาจะมีแบบรอยลอกถลอกหน่อยๆนึงนะครับก็เลยจัดการให้เขามาฟอกแต่ว่าเวลาฟอกเนี่ยเขาขอเป็นคู่นะครับไม่งั้นเขาไม่คุ้มค่าวิ่งมานะครับปกติแล้วการฟอกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย หุ้มถูกกว่านะแต่ว่าการฟอกเนี่ยมันจะประหยัดเวลากว่าแล้วก็มันจะได้แบบเค้าโครงเดิมนะครับก็เลยเลือกที่จะฟอกเป็นหลักนะครับคันนี้ไม่ได้หุ้มใหม่เนาะโอเคก็สวยกิ๊บเลยตอนนี้นะครับผมนะนี่นะ โอเคก็ราคานะครับโอเคอันนี้เขาให้ถูกหน่อยเพราะว่าไม่ได้เป็นเยอะนะครับก็ตกอยู่ตัวละ1,000 2ตัวก็ 2,000 บาทนะครับผมปกติจะแพงกว่านี้นะครับแล้วก็การฟอกเนี่ยจริงๆจะเหมาะกับ รถหรูอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับผม ถ้าเป็นงานพ่นภายนอกอะครับพ่นชิ้นงานพลาสติกแบบนี้ครับผมใช้แบรนด์นี้ได้นะคือไม่จำเป็นต้อง fix เรื่องของการเทียบสีภายในนะครับผมแบรนด์นี้โอเคราคาสมเหตุสมผลอยู่นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ แบรนด์ญี่ปุ่นนะครับผมแต่ว่าถ้าพ่นภายในที่แบบ fix ในเรื่องของสเปคสีภายในอะครับสีพ่นพลาสติกอะจำเป็นต้องใช้ของแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับผมอันนี้เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ด้วยนะครับผม มา unbox นะครับผมวันนี้ลองเปลี่ยนแบรนด์ดูบ้างเนาะลองหลายๆแบรนด์นะฮะจะได้ เป็นตัวอย่างในการซื้อให้หลายๆท่านนะครับผมวันนี้ก็จะเปลี่ยนในส่วนของหน้าจอของ Civic FD นะครับจริงๆยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยตกหลุมเนี่ยมันมีดับบ้างเป็นระยะละแสดงว่ามันเริ่มเสื่อมสภาพนะครับเกิดจากอะไรเกิดจาก ตากแดดนะครับแน่นอนเลยนะครับอันนี้ confirm ได้เลยเพราะว่าถ้าตากแดดปุ๊บหน้าจอพวกนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ด้วยเนาะมันก็จะมีความเสื่อมนะครับผมวันนี้ลองแบรนด์นี้ดูนะครับลองแบรนด์นี้ดู
คิ้วรีดน้ำคิ้วขอบยางกระจกแล้วแต่ใครจะเรียกแล้วกันนะครับผมแต่ผมเรียกคิ้วประตูนะครับผมข้อดีของสมัยนี้แน่นอนนะครับผมมีของเทียบมาขายแล้วนะครับแต่ก็ต้องยอมรับกันต่อความเป็นจริงว่าก็อาจจะไม่ได้แบบเข้ารูปเป๊ะเหมือนของแท้นะอันนี้ผมก็เพิ่งจะลองสั่งมานะเพราะปกติแล้วเนี่ยผมถูกสอนมาเสมอว่าคิ้วพวกนี้ครับให้ใช้ของแท้นะอันนี้ลองดูเผื่อว่าดีนะครับผมท่านอื่นจะได้ซื้อตามนะก็เดี๋ยวจะปักตะกร้าร้านที่ซื้อไว้ให้ด้วยนะครับผม เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับผมเรื่องของ texture ก็อาจจะยังไงสู้ของแท้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมก็ต้องเรียนตามตรงนะครับรวมถึง ระยะก็อาจจะมี diff หายไปหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่โดยภาพรวมอ่ะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสัมผัสแนบชิดนะครับผมสามารถรีดน้ำได้นี่นะครับ แล้วเมื่อกี้ลองปรับกระจกดูคือไม่ได้ฝืดนะที่ผมกลัวฝืดแล้วฝืดเนี่ยเขาจะไปบาดกระจกนะครับฝั่งนี้ก็อาจจะมีแบบขาดไปหน่อยนึงนะครับแต่ยอมรับได้นะครับนิดเดียวนิดเดียวนะส่วนใหญ่จะเจอกับรถที่แบบเป็นสายจอดไอ้พวกคิ้วพวกนี้ที่เสื่อมอะครับ สายจอดแล้วก็อาจจะมีโดนแดดโดนฝนนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับจะเจอบ่อยแต่ถ้าเกิดรถใช้งานทุกวันอ่ะเต็มที่ก็แค่อาจจะมีซีดนะครับแต่คันนี้คือตัวขอบยางอ่ะมันเสื่อมไปเลยนะครับขอบยางด้านในไม่ใช่ขอบยางด้านในอ่ะตัวรีดน้ำด้านในนี่ตัวเนี้ย ผมทิ้งไปละ เนี่ยครับมันเสื่อมไปนะครับผมเพราะว่าบางทีเราล้างรถนะครับแล้วเราไม่ได้ออกไปวิ่งนะมันก็แบบมากัดอยู่มันก็จะกักน้ำไว้แล้วก็กัดเสื่อมไปเลยนะครับผมก็เปลี่ยนให้นะครับจะได้ดูดีหน่อยนะครับราคาก็ save กับของแท้ไปพอสมควรเหมือนกันนะครับก็อยากจะทำให้แล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอช่างกุญแจมาทำกุญแจให้ใหม่พอดีผมบิดกุญแจหัก
ปั๊มกุญแจใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวนี้สะดวกสบาย <laughs> ร้านมาบริการนอกสถานที่เลยนะโอเคนี่สำหรับ Civic FD คันนี้ปึ๊บล็อก ปลดล็อกเรียบร้อยนะครับผมคือไม่รู้เขาออกแบบกุญแจมาไงนะแต่คุณ Honda บางรุ่นแล้วกันเน้นว่าบางรุ่นแล้วกันแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้หมดนะชอบหักตรงเนี้ยผมก็ไม่ได้ว่าบิดแรงอะไรนะเนี่ยผมแค่อยากจะลอง test ดูใช่ไหมผมบิดปุ๊บหลุดออกมาทั้งเบ้าเลยแล้วก็แตกหมดเลยนะครับไปแตกที่ขนส่งด้วยนะครับทีนี้ก็เลยรีบรีบด่วนๆก็เลยโอเคโยนทิ้งไปเลยนะครับผมเอาแค่รถให้พอวิ่งได้กลับมาก่อนนะก็เลยโดนค่ากุญแจไปอีก 2,000 บาทนะครับผมโอเคอันนี้ดีอย่างหนึ่งเลยยังพอเหลือเศษซากอะไรให้เขาหน่อยนะก็เลยปั๊มมาง่ายหน่อยนะครับผมถ้าเป็นลูกค้าปกติทั่วไปเนี่ย ปั๊มกุญแจที่มี immobilizer ครับจะต้องมี 2,500 หรือ 3,000 นะครับอันนี้คือโดนถูกหน่อยนะครับผมโอเคครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ story ของ Honda Civic FD คันนี้นะครับถ้าลูกค้าชมผมมาจนถึงตอนนี้แสดงว่าลูกค้ามีใจไปเกินครึ่งแน่นอนนะครับผมทีนี้เดี๋ยวต้องบอกก่อนเลขทะเบียนที่ติดรถที่เป็นป้ายประมูลตอนนี้นะครับผมไม่ใช่เลขทะเบียนณปัจจุบันนะครับผม คือรถคันนี้ท่านเจ้าของเดิมครับแกเอาไว้ฝากเลขทะเบียนนะครับและปัจจุบันเลขที่ฝากไว้ปัจจุบันนี้คือขายไปแล้วอยู่แค่ขั้นตอนของการรอสลับเลขอยู่นะครับผมก็เลยเอาป้ายประมูลส่วนตัวเนี่ยมาใส่คันนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเผื่อเวลาวิ่งไปไหนมาไหนเนี่ยเวลาเกิดเหตุอะไรจะได้ตามตัวผมได้ถูกเนาะอันนี้เป็นเหตุผลที่จริงใจนะครับไม่ใช่ว่าต้องการหมกเม็ดอะไรนะครับเพราะปัจจุบันนี้รถคันนี้ครับยังรอสลับป้ายอยู่นะครับเดี๋ยววันที่ลูกค้าซื้อคาดว่านะครับภายในสัปดาห์นี้เนี่ยป้ายใหม่น่าจะมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คืออย่างว่าแหละรถที่เป็นไว้ฝากเลขทะเบียนส่วนใหญ่ก็จะใช้น้อยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับทีนี้เรามาดูรายละเอียดรถกันนะครับบอกก่อนว่าสภาพสีภายนอกณวันนี้นะครับอยู่ประมาณสัก 80% นะครับตัวรถอาจจะเคยมีเก็บสีมาบ้างตามอายุตามปีรถนะครับที่เก็บที่ผมก็คือฝาท้ายกับกันชนท้ายนะครับที่มีตำหนิเล็กน้อยก็จะเป็นในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับซึ่งทางอู่สีเนี่ยเขาไม่อยากเก็บเพราะว่าเขามองแล้วว่าสีเนี่ยมันยังกลืนเข้ารูปกันอยู่นะครับผมคือสีขาวเนี่ยจะเป็นสีที่เก็บค่อนข้างยากนะครับผมถ้าไม่เก็บรอบล่างไปเลยก็คือไม่เก็บเลยนะครับผมตัวรถเป็นหน้า minor change เรียบร้อยแล้วนะครับจะมีความแตกต่างเล็กน้อยนะครับถ้าลูกค้าสังเกตที่บริเวณกันชนหน้านะครับหน้า minor change เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนตัว U คว่ำนะครับจะแตกต่างกับก่อน change ที่เป็นตัว U หงายนะแล้วลูกค้าลองสังเกตดูนะครับกระจังหน้าไฟหน้าก็จะมีความแตกต่างกันนะครับคันนี้
ได้ไฟหน้ารมดำมานะครับ fitment รถว่ากันตามความเป็นจริงความสูงของรถเป็น standard นะครับผมต้องแจ้งแบบนี้ก่อนเพียงแต่ว่ารถคันนี้ใส่ล้อขอบ 17 มานะครับค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงตัวล้อก็อาจจะมีริ้วรอยถลอกบ้างทั่วๆไปนะคะทีนี้เนี่ยตัวยางเนี่ยผมต้องเรียนลูกค้าตามตรงว่าดอกหนาปีลึกถ้าให้ดีควรเปลี่ยนนะครับแต่ที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนส่วนหนึ่งแหละก็คือจะเป็นเรื่องของ budget ราคารถด้วยคือผมพยายามจะคุมราคารถคันนี้ไม่ให้เกิน 200,000 นะครับแล้วก็ใจหนึ่งลึกๆของผมอะครับผมว่าทรงเนี้ยสวยนะครับแต่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามีลูกค้าอีกหลายๆท่านไม่ค่อยชอบ character นี้นะคือมันดูเป็นแบบขาวดำมากเกินไปนะฮะอันนี้ก็เลยยังเว้นไว้แบบนี้ก่อนนะฮะให้ลูกค้าตัดสินใจเอาเองว่าโอเค ล้ออะไรนี้ happy ไหมนะครับถ้าลูกค้าซื้อล้ออะไรนี้ไปลูกค้าก็เปลี่ยนยางก็คือใช้งานได้เลยนะครับตัวล้อก็มีรอยถลอกเล็กน้อยนะครับหรือลูกค้าบางท่านอยากจะเปลี่ยนเป็นล้อตลาดอย่าง TE CE อย่างเงี้ยที่แบบ FD เขาชอบใส่กันอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันนะครับก็ยินดีบริการถ้าลูกค้าพร้อมจ่ายนะครับผมโอเคแต่จริงๆกับ fitment มาแบบนี้ดูดีนะครับแค่ว่าถ้าเป็นล้อดำเนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบรถขาวล้อดำนะครับก็บอกกันตามตรงเนาะฟิล์มติดให้ใหม่นะครับขออนุญาตเลือกเป็นฟิล์มดำนะครับอยากจะให้ตัดกับ character รถนะครับที่เหลือก็คงไม่มีอะไรมากนะครับคันนี้เป็นตัวที่เรียกว่า minor change แล้วหรือไฟท้ายแปดเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วภายในนะครับทำ car spa ให้เรียบร้อยแล้วสวยงามสะอาดตาแน่นอนนะครับคันนี้ได้ประมาณสัก 90% เลยนะครับผมเบาะคู่หน้าฟอกให้เรียบร้อยนะครับอยากจะให้ใช้ของเดิมนะของเดิมก็สวยงามสะอาดตานะครับแต่จริงๆอ่ะถ้าออกมาจากป้ายแดงจริงๆอะครับเขาจะเป็นเบาะผ้านะอันนี้ทางเจ้าของเดิมอะครับท่านแรกอะครับเขาอาจจะหุ้มเบาะหนังค่อนข้างจะเกรดดีนิดนึงนะครับเลยทำให้ค่อนข้างจะสวยเลยแหละนะครับทีนี้พอมาเจ้าของคนที่2เนี่ย รถคันนี้เป็นรถ2มือเนาะผมลืมแจ้งนะฮะพอมาที่เจ้าของคนที่2เนี่ยครับผมแกก็อาจจะไม่ค่อยอินเท่าไหร่แกจอดอย่างเดียวเลยเนื่องจากเอาไว้ฝากเลขทะเบียนนะครับแล้วด้วยความที่ว่าเป็นรถที่ไมล์น้อยอะครับผมเราจะสามารถรู้ได้เองโดยปริยายครับตามพลาสติกตามคอนโซลต่างๆเนี่ยที่เป็น เนื้อพลาสติกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยลอกนะครับพวงมาลัยคือสวยหมดนะครับผมหัวเกียร์พักตรงพักเท้าแป้นเบรกนะครับผมเรียกได้ว่า ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้มาบ่อยนะครับถ้าไม่ใช่พรรคพวกกันแบ่งมาให้กันละกันก็ต้องตอบแบบนี้นะครับผมหน้าจอ Android ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะของเดิมเนี่ยตกหลุมกระดับนะครับตกอีกทีติดนะครับก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนมาให้ใหม่ละกันนะครับเลขไมล์โชว์อยู่ 91,000 กิโลเมตรนะครับหรือ 92,000 ละกันกำลังเลขสวยนะครับผมถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับรถปี 2010 ปลายปีนะครับคันนี้จดธันวาปี 2010 นะครับผมห้องเครื่องยนต์ โครงสร้างสวยทั้งหมดนะครับผมเครื่องยนต์ก็ผมต้องแจ้งแบบนี้นะครับ หลายๆท่านอาจจะชื่นชอบรถเลขไมล์น้อยถูกต้องไหมครับแต่ในฐานะคนที่เป็นคน service รถนะครับผมก็ต้องตอบเลยว่าส่วนตัวผมค่อนข้างจะกังวลนะครับผมบอกแบบไม่โลกสวยเลยนะครับทำไมถึงกังวลแล้วก็ในเมื่อเลขไมล์มันน้อยนะครับผมคือ ให้นึกภาพคนเรานะครับถ้าไม่ออกกำลังกายนะครับผมแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งเราไปออกกำลังกายนะฮะ นั่นแหละเราก็จะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับผมปวดเนื้อปวดตัวเหมือนกันรถก็เหมือนกันนะครับวันนี้ รถเขาใช้น้อยผมเนี่ยพยายามวิ่ง warm ทุกวันนะครับผมวิ่งทางไกลวิ่งในเมืองนะครับเพื่อให้เนี่ย defect มันเกิดนะครับแต่วันนี้ defect ก็ยังไม่เกิดนะครับก็เลยโอเคณวันนี้ครับผมใช้เวลาทำรถคันนี้น่าจะประมาณ 1 เดือนเต็มนะครับก็น่าจะโอเคแล้วแหละน่าจะเข้าที่แล้วแหละหลายๆจุดก็ที่คาดการณ์ว่าจะรั่วซึมก็ไม่มีเหตุการณ์รั่วซึมนะครับผมก็มั่นใจได้ละนะครับว่าสวยสภาพสมบูรณ์ของเหลวถ่ายให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับแต่อย่าไว้ใจทางนะครับวางใจผมได้แต่อย่าวางใจรถนะครับถึงเลขไมล์จะน้อยนะครับผมแต่ยังไงโอกาสที่จะมีการ defect เกิดขึ้นก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับพูดแบบตรงไปตรงมาในฐานะคนซ่อมรถเลยนะครับ อะไรก็ตามที่มันน้อยเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับอะไรก็ตามที่มันเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับต้องเอาแบบกลางๆแล้วกันนะครับและบทสรุปของ Honda Civic FD 1.8 รุ่น S นะครับหรือรุ่นเริ่มต้นคันนี้นะในราคา 199,000 บาทนะครับพร้อมกับรายละเอียดที่ผมขึ้นไว้ให้ผมแจกแจงต้นทุนให้ขอกำไรแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับผมซึ่งคันนี้ผมทำใจไว้แล้วแหละว่ากำไรน้อยเพราะว่า cost เนี่ยเรามาแพงตั้งแต่ต้นนะครับแต่เพื่อแลกกับสภาพรถไม่น้อยแท้ๆที่ผมค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าผมรู้อยู่แก่ใจว่ารถคันนี้เขาซื้อมาแค่ไว้เพื่อฝากทะเบียนจริงๆถึงเขาจะละเลยในการดูแลรักษาบ้างนะครับผมเพราะว่าเจ้าของรถคันนี้แกก็มีรถหลายคันนิดนึงนะครับปัจจุบันนี้รถอ่ะโอนเข้าชื่อผมละนะครับผมรถก็อาจจะมีหลายลำดับนิดนึงนะครับก็ต้องเคลียร์กันประเด็นนี้ก่อนนะครับผม เพราะว่ามีเรื่องของการสลับเลขอีกอะไรอีกนะครับผมซื้อรถซื้อกันที่สภาพรถนะครับลูกค้าอย่าซื้อกันที่ลำดับในเล่มแล้วกันนะครับก็ต้องบอกแบบนี้นะครับผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะตั้งแต่โควิดนะครับหรือก่อนโควิดด้วยซ้ำนะคันนี้ราคานะครับก็อาจจะสูงหน่อยนะครับต้องแจ้งแบบนี้เลยนะ จริงๆอ่ะผมอ่ะเคยคุยกับลูกค้าท่านหนึ่งไว้ว่าผมอ่ะถ้าได้ขาย Civic FD อะครับผมจะพยายามทำราคาเนี่ย ไม่ให้เกิน 200,000 เพราะว่าถ้าเกิดเกิน 200,000 อ่ะ ไปเล่น Civic FB Boy ดีกว่าผมบอกแบบนี้เลยนะคือเพิ่มอีกนิดหน่อยอ่ะได้ FB Boy ละนะครับแต่ Civic FD เนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งที่ถ้ารถสวยอะครับราคาทะลุ2หมดนะแต่ในตลาดรถไม่สวยดันเยอะกว่ารถสวยนะครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ว่าราคา Civic FD เนี่ยค่อนข้างจะสวิงเลยนะยิ่งก่อน change ปีต้นๆเนี่ยมีตั้งแต่แสนต้นๆเลยนะครับจนถึงแสนปลายๆก็มีให้เห็นนะครับสำหรับรุ่น top ๆนะครับผมโมเดลแบบ 1,800 EL อะไรประมาณนี้นะฮะคันนี้นอกจากเป็นรุ่นเริ่มต้นแล้วนะครับราคาก็ว่ากันตามตรงแหละก็เสมอ 200,000 แหละพอเดี๋ยวลูกค้าต้องไปพิจารณาเรื่องของยางอีกนะครับผมลูกค้าลองพิจารณาดูว่าถ้าลูกค้าหา FD ได้ถูกกับผมนะครับเลขไมล์โอเคไม่เป็นไรแล้วแต่ละกันนะครับบางท่านก็อาจจะไม่ได้ชอบเลขรถเลขไมล์น้อยนะครับผม แต่ว่าถ้าลูกค้าไปทำถ้าทำได้ถูกกับผมลูกค้าไม่เหมาะกับรถคันนี้แต่ถ้าลูกค้าทำแล้วคิดว่าใกล้เคียงกับผมนะครับไม่ถนัดที่จะไปตรงนู้นไปตรงนี้ไปตรงนั้น ซื้อที่ผมดีกว่านะครับถึงผมอาจจะแพงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าเชื่อผมเถอะขนาดผมคนในวงการนะครับยัง Keep ในเรื่องของ cost เนี่ยได้ไม่เยอะเลยนะครับสำหรับตระกูล Honda Civic รุ่นนี้นะครับผมก็มั่นใจนะครับวันนี้ก็เป็น FD ที่ไมล์น้อยคันหนึ่งที่ไม่ได้มานานละนะครับเพราะว่ารถไมล์น้อยเนี่ยผมไม่เคยสู้ราคาเขาได้เลยนะครับอันนี้ดีอย่างว่าเป็นพรรคพวกกันก็เลยได้แบ่งมานะครับผมก็ ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะครับผมโอเคคันนี้คิดว่าน่าจะอยู่ไม่นานนะครับผมแต่ว่าต้องรอเล่มทะเบียนนิดนึงนะเอาไว้สลับเลขอยู่นะครับผมรถจอดอยู่คลองหลวงคลอง4จังหวัดปทุมธานีนะครับผมลูกค้าท่านใดต้องการเข้ามาชมรถนะครับขอความกรุณานัดผมล่วงหน้านิดนึงนะครับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการอุดหนุนผลิตภัณฑ์นะครับที่ใช้ในการดูแลรักษารถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ในการทำความสะอาดนะครับหรือผลิตภัณฑ์ในการดูแลรักษาเครื่องยนต์นะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับเป็นร้านที่ผมซื้อใช้เองนะครับและผมกล้ารีวิวว่าถ้ารวมโค้ดรวมอะไรแล้วเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับฝากติดตาม YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา CH ไว้ด้วยนะครับผม